ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำรายการใบลดหนี้กันค่ะ กดที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนมาที่ระบบขายค่ะ กดที่ใบลดหนี้นะคะ เราจะกดเพิ่มรายการเอกสารค่ะ ใบลดหนี้ขายจะขึ้นหน้านี้ให้เรานะคะ โดยใบลดหนี้ขายนะคะ เราสามารถลดได้ทั้งใบขายเชื่อและขายสดค่ะ เราสามารถรับสินค้ากลับเข้าสต็อก หรือไม่นำสินค้ากลับเข้าสต็อกได้นะคะ โดยใบลดหนี้ขายนะคะ เราจะอ้างอิงจากใบ อินวอยซ์ ที่เราได้ทำการขายสดจากคลิปที่แล้วค่ะ กดที่นิ้วมือนะคะ เลือก อินวอยซ์ ใบนี้ค่ะ ที่เราได้ทำการขายสดไปแล้วนะคะ สาเหตุการลดหนี้นะคะ เราจะใส่เป็นสินค้าชำรุดค่ะ สินค้าที่เราจะนำกลับเข้าสต็อกนะคะ เราจะนำปากกาควอนตัมกลับเข้าสต็อกค่ะ อย่างอื่นเราไม่นำกลับเข้าสต็อกนะคะ เราก็จะลบออกค่ะ นี่นะคะ ยอดสุทธิก็จะเป็น ยี่สิบห้า บาทค่ะ วันที่เราสามารถแก้ไขได้นะคะ ในที่นี้เราจะใส่เป็นวันที่ ยี่สิบ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกดติ๊กถูกนะคะ เท่านี้เราก็จะได้รายการใบลดหนี้แล้วค่ะ